คนหัวล้านจะเซ็กจัดจริงหรือเปล่าหมอเขมจะเล่าให้ฟังนะครับ เคยได้ยินไหมครับที่เขาพูดว่าถ้าใครหัวล้านเนี่ยแปลว่าคนนั้นจะเซ็กจัด เอาจริงๆเรื่องนี้มันไม่ได้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับนะครับ ถ้าสรุปสั้นๆก็คือมันไม่เกี่ยวนะครับ แต่หมอจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมบางคนเนี่ยเขาคิดว่ามันเกี่ยวกัน เหตุผลจริงๆเนี่ยต้องเล่าไปก่อนนะครับ เพราะมันจะมีฮอร์โมนเพศชายตัวนึงครับที่เขาชื่อว่า DHT ซึ่งเจ้าฮอร์โมนเพศตัวนี้มันอาจจะเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้บางคนเนี่ยสามารถมีลักษณะผมร่วงได้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าฮอร์โมนตัวนี้จะทำให้คนหัวล้านทุกคนนะครับ เป็นแค่ในบางคนนะครับที่มีลักษณะโรคทางพันธุกรรมเท่านั้น เพราะฉะนั้นหลายคนก็จะเข้าใจผิดกันนะครับ ก็จะไปโยงกันว่า อ๋อ ที่หัวล้านเนี่ยแสดงว่าตัวฮอร์โมนเพศเนี่ยมันสูง พอฮอร์โมนเพศสูงเนี่ยก็ไปเข้าใจว่าคนนั้นน่ะก็คือคนที่มันมีอารมณ์ทางเพศเยอะหรือคนที่เซ็กจัด สุดท้ายเขาก็เลยมาโยงนะครับว่า อ๋อ คนหัวล้านเนี่ยก็คือคนเซ็กจัดนั่นเอง สรุปสุดท้ายก็คือมันไม่เกี่ยวนะครับ เพราะถ้ามันเกี่ยวจริงๆเนี่ย หมอคงใส่วิกไปแล้ว โอเคนะ